สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ แมดิสันคัตตานคัมแบ็กเบอร์ทานอย่างชวดเบรนโรเจอร์อัปเดตความฟิตล่าสุดเกี่ยวกับนักเตะของทีมเลสเตอร์ซิตี้ก่อนการเดินทางไปเยือนลอนดอนในวันจันทร์นี้เพื่อพบกับทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดไรอันเบอร์ทานยังคงไม่พร้อมสำหรับเลสเตอร์ซิตี้หลังจากตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวกนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแบ็กซ้ายรายนี้หายจากเกมอย่างน่าแปลกใจจากชัยชนะเหนือวูลแฮมตันโดยถูกตัดรายชื่อออกจากเกมหลังจากการทดสอบหาเชื้อไวรัสเป็นบวกและเบรนโรเจอร์ผู้จัดการทีม ยืนยันว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นในเกมเยือนเวสต์แฮมวันจันทร์นี้ทำให้ลุคโทมัสน่าจะเป็นตัวจริงในตำแหน่งนี้ไว้ได้ อย่างไรก็ตามเลสเตอร์ซิตี้จะได้ทิโมธีคาซานกลับมาลงสนามหลังได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณเบ้าตาฟูลแบ็กชาวเบลเยียมรายนี้ใช้เวลาสองเดือนที่การที่ผ่านมาในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บจากการผ่าตัดเบ้าตาที่หักนะครับในการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบ และตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันความพร้อมโดยเบรนโรเจอร์ผู้จัดการทีมหลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ในการฝึกซ้อมด้วยการสวมหน้ากากป้องกันที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษคาสตานะครับก็จะใกล้กลับมาลงสนามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในขณะและในตอนนี้นะครับเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่จะเดินทางไปยังลอนดอนด้านเจมส์แมดิสันฟิตพร้อมลงเล่นนะครับหลังจากได้รับบาดเจ็บที่หลังในเกมสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่จอห์นนี่อีแวนยังคงไม่พร้อมที่จะลงสนามไปสักพักนะครับ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตความพร้อมของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่เป็นโรเจอร์ผู้จัดการทีมได้รายงานความพร้อม ของทีมซึ่งนักเตะอย่างไรอันเบอร์ทานยังคงไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับส่วนเจมส์แมดิสันนะครับที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมที่แล้วนะครับจะพร้อมลงเล่นเกมวันจันทร์นี้นะครับ จิ้งจอกลุ้นคว้าเบราดี้แม้โดนปิดกั้น ทีมจิ้งจอกสยามนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะเซเรียอีกครั้งเนื่องจากเบรนโรเจอร์ดูเหมือนจะเพิ่มผู้เล่นในแนวรุกของเขา ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดลงใน สิ้นเดือนนี้นะครับเจนี่โจวานนี่ คาเนวาลีนะครับผู้บริหารระดับสูงของซาสซูโอโลบอกกับสโมสรที่สนใจคว้าตัวโดมินิโกเบราดี้ปีกดาวรุ่งของทีมให้ลืมความหวังที่จะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้ได้เลยโดยเลสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวกับการทุ่มเงิน สามสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเบราดี้ที่มีรายงานว่ากำลังพิจารณาอำลาสโมสรพร้อมย้ายไปร่วมทีมที่มีศักยภาพพอที่ทีมที่น่าสนใจปีกรายนี้มีการอ้างว่าทีมจิ้งจอกสยามต้องการ ที่จะพาเขาไปเล่นในพรีเมียร์ลีกโดยที่แข้งทีมชาติอิตาลีได้ รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในเซเรียอา แต่คานา วาลีนะครับบอกไม่มีทางที่เบราดี้จะจากทีมไปเพราะ เพราะไม่มีเวลาเหลือมากพอที่จะหานักเตะใหม่เข้ามาแทนที่ได้ กาเนวาลีกล่าวกับคอลลี่เอเล่เดลสปอร์ตไว้ว่า ไม่มีข้อเสนอใดเข้ามาอย่างเป็นทางการ เราจะไม่มีการพิจารณาเจรจาใดๆในทุกกรณี เราใช้เวลา สอง เดือนในการขายโลคาเตลลี่ให้ยูเวนตุสในราคา สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ และตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง สิบห้า วันในตลาดซื้อขายนักเตะ จากข่าวล่าสุดครับ ท่าทางของซาโซโลเกี่ยวกับเบราดี้มาพร้อมกับข่าวของเลสเตอร์ซิตี้โดยที่โรเจอร์ต้องการที่จะเพิ่มปีกขวาให้กับทีมก่อนสิ้นสุดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับ มีการรายงานในช่วงตลอดซัมเมอร์ว่าเกี่ยวกับข่าวเชื่อมโยงของเลสเตอร์ซิตี้กับนักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งความประทับใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ โตโต้แมคคาเว็บอ้างว่าผู้เล่นกำลังมองหาความท้าทายใหม่ๆนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้และได้ขอย้ายออกจากสโมสร รายงานระบุว่า นักเตะพิจารณาอนาคตเขากับซาซูโอโรนะครับซาซูโอโรจะต้องการค่าตัวนักเตะประมาณ สี่สิบ ยูโรหรือ สามสิบสี่จุดสอง ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามโตโต้แมคคาโตเว็บยังกล่าวด้วยว่า จากสถานการณ์ล่าสุดหมายความว่าตอนนี้ค่าตัว นักเตะที่ค่อนข้างสูงเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับการยื่นข้อเสนอจากสโมสรที่ให้ความสนใจ และสโมสรต้นสังกัดอาจจะต้องลดราคาลงเหลือ สามสิบ ล้านยูโรหรือ ยี่สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์ในการย้ายทีมของนักเตะในครั้งนี้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับโดมินิโกเบราดีนะครับดาวเตะจากทีมซาซูโอโลที่ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราเนี่ยให้ความสนใจตลอดช่วงซัมเมอร์นะครับและล่าสุดนักเตะก็ได้ออกมาขอย้ายทีม แล้วนะครับแม้ว่าประธานสโมสรจะ ไม่อยากปล่อยนักเตะรายนี้ออกไปจากทีมก็ตามทีนะครับ จิ้งจอกเต็งแชมป์ยูโรปาลีก เลสเตอร์ซิตี้จะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสรยุโรปเป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันและจะมีการจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มในสัปดาห์หน้า เลสเตอร์ซิตี้นะครับจะลงเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกโดยจะเป็นการโดยจะเป็นฤดูกาลที่น่าจับตามองอย่างยิ่งการจบอันดับที่ห้าในพรีเมียร์ลีกหมายความว่าเลสเตอร์ซิตี้จะมีส่วนร่วมในการแข่งขันเป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกัน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับทีมจิ้งจอกสยามผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มโดยมีบาก้าโซยา ลูฮานัสนะครับและ เอเคทีเฮทันก่อนที่จะอกหักใน รอบน็อกเอาท์สามสิบสองทีมหลังจากสเวียปลัก โดยทีมแชมป์จากเช็กครับเอาชนะไปด้วยสกอร์รวมสองนัดสองประตูต่อศูนย์แต่ยังมีถ้วยรางวัลปลอบใจแทนจากการที่เลสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์เอฟเอคัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาแม้ว่าจะมีการบาดเจ็บมากมายภายในทีม เมื่อมีการถ้วยแชมป์ชูถ้วยแชมป์เอฟเอคัพนะครับตุนไว้แล้วนะครับเลสเตอร์ซิตี้จะได้ลงเล่นในศึกยูโรปาลีกฤดูกาลนี้โดยทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวนะครับเป็นอีกวิธีที่เป็นไปไม่ได้ในการกลับมาลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง แคสเปอร์ ชไมเคิลกัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้บอกไปในว่ายูโรปาลีกอาจเป็นเป้าหมายหลักของทีมในฤดูกาลนี้และเลสเตอร์กำลังจะประสบความสำเร็จการแข่งขันในอีกเก้าเดือนข้างหน้าก่อนการจับสลากสำหรับรอบแบ่งกลุ่มทัวร์นาเมนต์อัตราต่อรองล่าสุดจากสกายเบทแสดงให้ว่าเลสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่จะชูถ้วยยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ร่วมกับทีมนาโปลีจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลี จากอัตราต่อรอง มีเลสเตอร์ซิตี้และนาโปลีเป็นเต็งหนึ่งร่วมที่จะคว้าแชมป์อัตราต่อรอง สิบสองต่อหนึ่ง ตามมาด้วยลาซิโอที่อัตรา สิบหกต่อหนึ่ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ยี่สิบต่อหนึ่ง และลียง ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามยังมีทีมที่จะเพิ่มเข้ามาในรอบแบ่งกลุ่ม อาทิเช่นเบนฟิก้า เรดบูลซัลซ์บวร์ก และ อาร์ เอส โมนาโก จากรอบคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งทีมที่แพ้ของเพย์ออฟจะเข้ามาเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูโรปาลีกแทน โดยรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟนะครับนัดที่สองของทีมเหล่านั้นจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าก่อนที่จะจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มของศึกยูโรปาลีกจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่จะลงเล่นในศึกยูโรปาลีกฤดูกาลนี้นะครับซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในซีซั่นนี้ด้วยนะครับ ขาดตัวจบสกอร์ ชาร์ปแนะแมนยูกระชากวาร์ดี้ล่าตะข่าย ลีชาร์ปนะครับอดีตปีกคนดังของแมนยูไนเต็ดบอกเองในช่วงซัมเมอร์นี้คนที่น่าจะเป็นการเสริมทัพ ที่ดีสำหรับปีศาจแดงก็คือเจมี่วาร์ดี้หัวหอกเลสเตอร์ซิตี้หลังจากคิดว่าแมนยูไนเต็ดยังไม่มีตัวที่จบสกอร์ที่ดีพอ ลีชาร์ปนะครับตำนานปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าเจมี่วาร์ดี้กองกลางกองหน้าตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นการเสริมทัพที่ดีของปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ แมนยูไนเต็ดเสริมทัพก่อนสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ได้น่าฮือฮาด้วยการเอาทั้งเจดอน ซันโชและราฟาเอล วารานมารวมทัพได้ซึ่งก่อนหน้านี้โอเลกุนาโซชา ผู้จัดการทีมของพวกเขาพูดในเชิงว่าอาจจะไม่ซื้อใครเพิ่มแล้วแต่บางคนคิดว่าพวกเขายังขาดตัวจบสกอร์ที่ดีอยู่ ชาร์ปเผยว่าผมคิดจริงๆว่าพวกเขาจำเป็นต้องมีนักเตะประเภทจอมทำประตูอีกสักหนึ่งคน ผมอยากเห็นพวกเขาเอากองหน้าเข้ามาร่วมทีมนักเตะแบบประเภทหมายเลขเก้าที่เขาสามารถทำได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ประตูต่อฤดูกาลแน่นอนว่าคาวานี่เป็นนักเตะระดับโลกแต่เราก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าเขาจะไม่มีทางได้ลงเล่นทุกนัดหรือทุกนาทีแน่ๆตอนนี้มันยังเป็นการพูดถึงข่าวลือเกี่ยวกับการที่ฮาแลนด์อาจจะย้ายมาอยู่กับทีมในปีหน้าอยู่ซึ่งนั่นก็ทำให้คุณต้องพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนเกี่ยวกับการที่จะเอานักเตะมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ยูไนเต็ดยังขาดคุณภาพ ตรงจุดไหนอยู่แล้วล่ะ มันก็ต้องบอกว่านักเตะในตำแหน่งเบอร์เก้านี่แหละ พวกเขาขาดคนอย่างวาร์ดี้ผมไม่รู้ว่าเราจะสามารถเอาวาร์ดี้มาร่วมทัพได้หรือเปล่าเขาน่าจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมให้กับทีมได้สักสองฤดูกาลเลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้นะครับประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับวันนี้แฟนๆนะครับอย่าลืมเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ ด้วยนะครับเวลาตีสองนะบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ลอนดอนสเตเดียมและมาพบกันเจาะหลังเกมสวัสดีครับ